นะมาอยู่ อี พี สองแล้ว ตอนนั้นผมไม่ปิดเสียงทำให้ทุกคนไม่ได้ยินเสียง เสียงดังชิบหายเลยตอนนั้นผมไปดูคลิปผมมา เออ ไม่รู้วันนี้จะดวงดีอีกไหมฮะ ฮะ ยี่สิบเออเก็บเก็บเก็บเออ มาไม่มีอะไรฮะ แค่มาเล่นเฉยๆนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าผมได้ต้นไม้ปีศาจเอ็กมานะฮะให้ไปดูคลิปที่หนึ่งอันนี้คลิปที่สอง นะเข้าโหมดจับผีแต่ผมเกลียดอิชิบิว่ะ ผมจะเรียกว่าเจ้าง่างนะฮะ ไปเลย เฮ้ย เออ บ้าของคังริมนี่จำได้อยู่ คืออยู่ อยากได้ไอตัวสองตัวเนี้ย ตัวข้างบนหรือว่าไอตัวนี้ก็ได้ เออเอส ให้เลือกตัวนี้เอ้ตัวนี้ตัวนี้ ขอเถอะบาคังลิง ได้เยอะดี เฮ้ยข้างบนฮะ ตัวอะไรเนี่ย ระดับสี่ ดาชัยนี่ ไซนี่ปะ โอเค อย่าไป เชยพวกหมูงัน เดี๋ยวค่อยไปต่อ อ่า อันนี้ เอ๊ะมีเป่ายี่ฉุบจำได้อยู่ตัวนี้ เคยลงมาละ อืม ไอตัวข้างบนนี้มันคืออะไรอะระดับ S ตัวเนี้ย ตัวอะไรอะ ตัวเดียวจะตัดไปนะ เอามาดูกันนะอันนี้น่าเป็นโรงเรียนเออฮะ ตัวอะไรบอกได้นี่ จีเนลอส จีลบเนบีลอสอะไรของมัน ฮะ เฮ้ยแต่น่ารักดีนะ เขี้ยวหมู มึงเอาเขี้ยวหมูมาจากไหนมาดูกันนะ ที่เราได้อย่าสอนโอเค ขอพมันจริงๆอือฮึฮะ แต่เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปดูนี่เหรอ อันนี้น่าจะเป็นร่าง X ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้เราได้ ไม่ใช่มั้ง อันนี้ มี damage สองร้อยห้า ดูจากไหนเมื่อกี้ผมไม่สังเกตด้วยเท่าอีเอ็ม มาแทนอันนี้ดวงไฟวิญญาณ แล้วก็ X P X ได้ไปละ ไอตัวนี้ชื่ออะไรอะเบลล่า X ธาตุ X เนวิลอสเอ๊ะ ชื่อเหมือนเบลิลอสกับเบนิลอส X อ่าช่างมันนะ สองพันอะไรของมันวะ โรงพยาบาลเบเซ่ <coughs> ขอ ซี ลิซ่าเคโอ้โหเรียกชื่อยาก อันนี้วิญญาณจมน้ำกับเซเลอร์แมนเฮ้ เออก็เหมือน เดดิงานเซนดีเมาเดี๋ยวเมา ราชาปีศาจเฮ้ย กับแมนติคอร์มันมันเอ๊ะแมนติคอร์ คอร์น่าจะอยู่ อี พี หกจำได้มัน เอ้ย จีเวนนี่ผมได้แล้วไม่ใช่หรอ ทำไมมันไม่บอกว่ามันกูไม่ได้อะ ฮะ อาจจะมีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้จำเวลาไปสิบนาทีมาจะไปปกติ อ่า ยี่สิบห้ากว่า ตัวไหนมันอยู่ไหนอะ มันต้องเอ้ยตัวอะไรอะครับ เฮ้ยแต่ผมตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ โอ้โหแม่งอึดชีพหายเลย อาจจะเสียงนี้ โฆษณาอีกแล้ว มาทุกคนสู้ต่อ แม่งอึดชีพหายเลย โหอึดจริง เดี๋ยวผมต่อไปจับได้นะครับจอมจดปิดท้ายแม่งขายอยากชีพหายเลย ใช้ไปกี่ครั้งห้า ห้าครั้งห้า เอ๊ะ จีเดดีกว่าดีว่า ชื่อตลกดีนะเออน่ารักน่ารัก ไอ้ห่า ไว้ ไอ้ขอดูหน่อยเป็นระดับอะไรเอ่ยไม่ดู เป็นอ๋อผีจี ไม่ส่งเลยก็เสร็จเออเยอะเยอะเยอะ เยอะกว่าไอ้ตัวนี้อีกกูพูดจริง อืตัวนี้ยังไม่เคยออกมาเลยนะไอ้ต้นไม้ปีศาจก็เคยออกมาตัวนี้ก็ยังไม่นะแต่ตัวเนี้ยตัวกลางอ่ะเออยัง ถ้าใครอยากเห็นผม ผมสู้นะ ให้นี่นะคอมเมนต์มา ไปเลย ไปเลยปี้มึงดิ ทำไมถึงผมอ่านออกบ้านของครั้งนี้อ่าอ่ะเดี๋ยวขอไฟฟ้ามานะเดี๋ยวค่อย
ทุกคนผมดวงดีมาก กดไปที่นี่ เดี๋ยวผมให้ดูผีก่อน ผีผมก็จะได้อินล่า อันนี้ก็เคยดูแล้ว มินลงเหล็กไหล เดี๋ยวให้ดูไม้ตาย เออมนุษย์แมว น่ารักดี เดี๋ยวก็เด็กหญิงลึกลับ อ่าไปที่ เดี๋ยวละ อันนี้ไม่ได้ พี ดับ เอ็กซ์ ผมได้ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวสี่ร้อยกว่า โอเคครับขอโทษที่ไม่อภัยนะ ถ้าจะแทนกับตัวไหนดีมันก็จะ สี่ร้อยเจ็ดตัวนี้ ยังไม่ใช้เลยนะ แต่ระดับ เอส เอส อาร์ มันเฮ้ย เอช ห้า ดีมาก ฉันชอบ ฉันชอบอะไรแบบนี้จริงๆอะไร ภารกิจวัน ภารกิจไม่ จูว่าแจกแม่ไปอีก อะไร
โอเค บัว
ฮึเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว เฮ้ย อันนี้คอฟฟี่ยักษ์หรือเปล่า โอ้ยเอาไว้เอาไว้ โอ้ย อ่ากูอยากจะบ้าตาย คอฟฟี่เล็กห้าอัน คอฟฟี่เล็กห้าอัน ขอบใจทองอีก <gasps> ขอบคุณ เนี่ยเสียงอภัยขอด้วยนะ ขอโทษจริงๆ ดูสิ ขอโทษที่มีอภัยที่มีเสียงแปลกๆมาด้วยนะฮะ ที่ผมเล่นอยู่ มีสามห้าอันนี้บวกไง เฮ้เฮ้โว้ย ต้องเติมเหรอเนี่ย ทำไมมัน อ่าจริงๆ อ่ะ ใช้สปังอ้าวภาพเป็นปกติเฉย อันนี้คือบ้านผมนะ ยอดใช่ไหมล่ะแล้วกดแล้วหมุนไปไหนเนี่ย มันบังคับยาก ตลกว่ะ ตลกว่ะ
ยากเลย
หัวโขก อันนี้จะชื่อจำไม่ได้ละ แต่กูตลกมึงอะ จะคอยกำหัวอีกที มันควรจะเห็นความพอน่าพอใจมันปีนอะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย ว้าวคอฟฟี่ยักษ์ โอ้อยู่ ฮะ อืมก็ดีอยู่ เอายังไม่ได้รับ ก็ดีเหมือนกันแล้วคอฟฟี่ยักษ์เอาไว้ทำอะไรลืมไปละ อืม เย่ ราจูมิน จูมินปะ จูมิน จูมินระดับ S ลองอีกทีคอฟฟี่ยักษ์ ตัวเฮียอะไรไม่รู้นะเสียบ ไซบอน ไซบอนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้ามึงเฮ้ยเดี๋ยวเท่นะตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ของแร เอส เอส เขาบอกอะ ไม่รู้จะชื่อชื่อผิดว่าไง ไปซื้อได้นะติดตามตอนตอบได้นะฮะโอ้ กดได้ไหม ฮึเดี๋ยวนะ มีกดอยู่ตัวไหนนะ เมื่อกี้ฉันกด แห่งว่า ไปที่ผีตัว ผีเขาบอกไงตัว ใหม่ นี่อะ ทำไมนายสู้ตัวนี้เราไม่ได้เอ้ยสู้ตัวนี้เราไม่ได้ นี่นี่นี่โอ้ กระจอกมากๆเลยครับอันนี้ ไอเคีย ไอเคียมึงเหรอ บวบ ก็ไม่มีอะไรนะฮะแค่มาอัดวิดีโอเล่นเฉยๆแต่มาอัดให้ทุกคนดูนะฮะ อันนี้ชื่อว่าเอียนจำได้อยู่จำได้ละ อันนี้คังลิน เอช พี ห้าหมื่นสี่ ก็เสียหาย ตัวนี้เยอะร้อยแปดสิบ ฮะไอผมทองเยอะแต่กูจะเลือกเอียน ไอตัวนี้ที่หนึ่งที่ไอที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สองที่สี่บ้า กูเลือกเอียนนะแต่ตัว damage ตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะแต่เลือกเอียนดีกว่า เอามาลองต่อสู้สักครั้งนะก่อนปิดคลิป ผียักษ์อ่าใช่ แล้วจะทำไมเหรอฮะ จีคีรีอันโตดูไล ชื่อไม่หมอบนะช่วยกับเพื่อน ช่วยกันแบบสุ่มช่วยกันแบบสุ่มลืม แต่กูจะสุ่มทำไมวะ อ้าว S S S ไข่ไหม U N A นี่มันเอียนกับ ฮะ เจ๊เจ๊เจ๊ ค่อยๆกดนะฮะ ฮันซูยู เจ๊เจ๊เจ๊ มันโจมตีเลย ดีมาก เอ้ยเฮ้อ ดีมากครับ โจมตีไปสิว่าอีโง่ เอากูโจมตีเอง อืม เดี๋ยวก่อนปิดคลิปต่อสู้กับไอเนี่ย บอกฮะ ถ้าตอน ผมต้องหา อี พี สุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวได้ S S เยอะเยอะเดี๋ยวจะจมตีมัน จำนวนครั้งที่ โอ้ยต้องรอเพื่อนก่อน เฮ้ยเพื่อนเหนื่อย เฮ้ยอันนี้ช่วย รีบกดเร็วเพื่อน มึงก็รีบช่วยหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวอ้า อ้ามึงได้ด้วยเหรอ จำหน้าได้ กูคือเอียนนะเว้ยราชาแห่งแมวคาย เออ เร็วๆเพื่อนเหนื่อยห้าครั้งต่อสู้เร็วๆ ไอ้กูแห่ใส่มึง เร็วเดี๋ยวหนึ่งครั้ง เร็ว กดเลย มึงจะรออะไรลีลา มันลีลาทุกคน อย่า ความเสียหายที่ทำรวมกัน พอได้อยู่อ่ะมาเปิดคลิปกันเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยฮะบ๊ายบาย